ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงครับท่านผู้ชมครับ
ไปสุขุมวิทสามสิบหกป่ะคะ
สวัสดีครับ เชิญครับ
Welcome to Crazy Taxi.
สวัสดีครับ นี่คือ Crazy Taxi ครับ แท็กซี่บ้าฮาแจกเงินครับ
คืออะไรคะ
เป็นรายการแจกเงินบนแท็กซี่ครับ เดี๋ยวเราเล่นเกมสองเกม ถ้าเล่นผ่านก็ได้เงินตอนลงไปครับ พี่ชื่อวัดครับ น้องชื่อ
กิฟค่ะ
กิฟต์กับ
โบค่ะ
อยู่บนผมทั้งคู่นะ
ค่ะตระกูลเดียวกัน
กิฟต์กับโบนะครับ
ไม่ไม่ไม่
โอเคครับคุณไปสมที่ครับ ครับ เราเจออ่าอ่าภูมิกับชื่อภูมิกับ
อ๋อ
งั้นเพื่อเป็นการรู้รู้จักกันมากขึ้น อยากให้กิฟต์กับโบช่วยพูดชื่อรายการเราดังๆนิดนึง
แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
ฮะ Crazy อ่ะดังๆครับ
แท็กซี่
เอาใหม่
หนึ่งสองสามแท็กซี่บ้า
Crazy Taxi ก่อน <laughs> ยากตรงไหนวะ
เอามาเอา Crazy Taxi Crazy บ้าฮาแจกเงิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
Crazy Taxi เครแท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
เอาใหม่เอาใหม่ตื่นนะครับห้าสี่สามสอง
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
ถูกต้องอ่ะ
อันนี้ข้อแรกยังพี่
ยัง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 นี่แค่บอกว่าละลายพฤติกรรมเฉยๆ
เอ้า อ๋อ
เดี๋ยวพี่เปิดกระจกให้แล้วพูดตะโกนดังๆนะ
ฮะต้องอะไรอะไรตอนสุดท้ายอะไรพี่
เนี่ยเนี่ย ห้าสี่สามสอง
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงินทีวีมั้ง
โอเค
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเขางงอะพี่
เคยมีที่บ้านรู้จักแบบคนท้องคนอะไรเงี้ย มีไหม
มีค่ะ
เกมแรกครับอ่ะสองร้อยบาทให้ชื่อเกมว่าช่วยทำคลอดครับ
นี่ชื่อเกมเลยพี่
ชื่อเกมนี่คิดสดๆเลย
เสียวเลย
เอาลูกโป่งยัดท้อง แล้วก็ทำให้ลูกโป่งแตกภายในสองนาที โอเคอ่ะลองดูก่อนอ่ะ
ได้ได้ป่ะคะ
ได้ครับอย่างนั้นเลยได้เลย
อุ้ยกลัวเสียงลูกโป่งอะ
เหมือนเหมือนคนท้องมากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กลัวเสียงลูกโป่งอะกลัวเสียงลูกโป่งอะ
ตอนเล่นนี่ก็ต้องเอาแบบให้เหมือนคนท้องนะโอ้ยโอ้ยโอ้
อ๋อได้ได้ได้
ยลูกจะคลอดลูก อย่างนี้อย่างนี้เออห้าสี่สามสองเริ่ม โอเค เอาไปเลยเอาไปเลย ให้เวลาหนึ่งนาทีพอดูว่าไม่ยาก นี่ครับจับเวลานะครับ เริ่มครับ
ปวดท้อง
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ปวดท้องอีกลูกจะคลอดแล้ว
ปวดท้องหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆโอ๊ยตบแรงจังวะ
ดีมากดีมาก เอ๊ เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนสลับสลับ
โอ๊ยไม่เอากิ๊บกลัวลูกโป่งอ่ะ
สลับสลับ สลับสลับ
กลัวลูกโป่ง
เอาเอาลูกคนสุดท้องลูกคนสุดท้อง
ออกมาเถอะลูกจ๋าออกมาเถอะแม่จะได้ตังค์แล้วนะออกมาเถอะ
เย้ เอาไปสองร้อยบาทจากรายการ
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
เอาไปเลย โอ้ยใกล้ถึงแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ยอีกข้อหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นการเสียเวลาเป็นเพื่อนสนิทกันมานานยังครับ
สองร้อย ก็นานนะ
มาค่ะ
อันนี้จะเป็นชื่อเกมว่าหากันจนเจอพี่ให้สามร้อยบาท
ได้ได้ได้ไม่มีอะไรเสียค่ะ
โอเคสองสองคนนะครับต้องหยิบเส้นมาม่าขึ้นมากินไว้ในปากครับแล้วค่อยๆดูดค่อยๆดูดถ้าเจอเส้นเดียวกันก็ถือว่าสำเร็จคือถ้าเราใช้มือหยิบขึ้นมามันจะง่ายถูกไหม
อือฮึต้องใช้ซ่อมใช่ไหม
มันก็จะรู้ว่าเส้นไหนเส้นไหน จะเจอไหมเนี่ยจะเจอเส้นเดียวกันไหมอย่าเพิ่งอย่าอย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่าใช้มือ ได้ไหมไม่ใช่นะแปลว่ายังไม่ใช่แปลว่ายังไม่ใช่ อ่ะใกล้ไอ้มันไอ้มันหมดเลยให้มันหมดเลย โอเคครับ สามเส้นนะสามเส้นเส้น
นี่คือเส้นเดียว
นี่เส้นที่หนึ่ง เวลายังเดินอยู่เวลายังดำเนินอยู่
สองนาทียากอะพี่ เอ้า เอ้า
โอ้โหกัดที่อิ่มเลยวะเนี่ย กินหมดกินหมดกินหมด โอเคอ่ะสองเส้น
เอาเลย
เร็ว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  อันนั้นสองเส้นอันนั้นสองเส้นอ่ะอ่ะอ่ะ โอเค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  โอเคครับอันนี้อีกสามร้อยจากรายการ
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
เย้ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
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 สนุกมาก
ค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงินมาโดยตลอดนะครับวันนี้จะขอแจ้งเรื่องการออกอากาศใหม่นะครับจากปกติที่เราจะ on YouTube เทปหนึ่งยี่สิบนาทีแล้วก็นานๆเจอกันทีครับเดือนหนึ่งเจอกันทีบ้างเดือนกว่าบ้างคราวนี้เราจะอยากเจอทุกอาทิตย์ครับเราก็เลยจะพยายามทำคลิปให้สั้นลงนะครับแล้วก็มาเจอทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์นี้สั้นเท่านี้พออาทิตย์นี้สั้นเท่านี้พอแต่เจอกันบ่อยๆนะครับสำหรับใครที่ดูผ่านมือถือจะได้ดูสะดวกขึ้นนะครับประหยัดเงินค่าอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเพราะว่า สามจี บ้านเรามันก็ยังไม่ใช่ สามจี ที่แท้จริงครับกว่าจะโหลดดูยาวๆได้โอ้โหลำบากครับต้องเห็นใจคนดูผ่านมือถือครับ ก่อนจะจากกันไปครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ โรงเหล้าแสงจันทร์เอกมัยรามอินทราครับตำนานเพลงเพื่อชีวิตครับคุณวิศรุตเจโลครับคุณ ลืมพวินล็อกคัดครับ คุณเพราะฉันคือวิญญาณที่แสนทรมานครับก่อนจะจากกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ความเคลื่อนไหวก่อนใครเฮ้ยคลิปมาหรือยังรายการมาวันไหนสามารถกดติดตามได้ทางนี้ครับแล้วก็ใครที่อยากดูรายการ Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงินทั้งหมดนะครับกดได้ข้างบนนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ